ร้องเพลงนี้เลยเหรอ ขอเพลงอีกที
เท่าไร
ขอเพลงอีกที
หากจะตายก็ตายไปแล้
ทำข้อสอบร้องงี้เลยเหรอ
ว หนักมวยมากอะ นั่งอย่างเงี้ยแบบอ๋อ
มันตึงมันตึงเขาเรียก
อ๋ออย่างเงี้ย
เปิดวาบว่าที่เมียน้อยหน้าใสขวัญใจป้องกัปตันสวยน่ารักมาก เตรียมมีผลงานให้ได้รับชมกันเร็วๆนี้ในละครเมียหลวง จับชู้อย่าง VIP รักซ่อนชู้ทางช่องวัน 31 สำหรับดาราสาวหน้าใสเพิร์ธ วีรินสรา ตั้งกิจสุวานิชโดยในเรื่อง VIP รักซ่อนชู้นี้ สาวเพิร์ธเตรียมตัวรับบทเป็นเด็กสาวหน้าใส ที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นเมียน้อยในความลับของป้องณวัฒน์พระเอกของเรื่อง และเธอยังมีส่วนเกี่ยวพันกับกัปตันภูธเนศด้วย เรียกว่าเป็นบทบาทที่ท้าทาย ความสามารถไม่น้อย หากเล่นถึงบท รับรองว่าแจ้งเกิดเป็นนางเอกช่องวัน 31 เต็มภาคภูมิแน่นอน สำหรับเพิร์ธ วีรินสรา ตั้งกิจสุวานิช ปัจจุบันอายุ 20 ปี กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรม และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ เธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากการตกเป็นกระแสข่าว ล็อกลักกี้ แฟนคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา จนมาถึงข่าวลือกิ๊กกักทอยปฐมพงษ์จนถูกโยงว่าเป็นมือที่สามทำให้ฝ่ายชาย ต้องจบรักกับแฟนสาวรุ่นพี่อย่างจีน่าเดอะเฟส ซึ่งเพิร์ธยืนยันว่าความสัมพันธ์กับทอยนั้นเป็นเพียงพี่ชายน้องสาวกันเท่านั้น ด้านผลงานการแสดงเพิร์ธผ่านการแสดงมาหลายเรื่อง เช่น Why Are You the Series เพราะรักใช่เปล่า กลรักรุ่นพี่ Love Machine War of Y สงครามผู้จัดการ My Sexy Princess เจ้าหญิง 2022 Cinderella My Sexy Princess เจ้าหญิง 2022 Snow White และพี่เจตคนกลาง เรียกได้ว่าสวยแซ่บมารับบทตำแหน่งว่าที่เมียน้อยขวัญใจ หนุ่มใหญ่ทั้งสองคนแบบนี้โด่งดังแน่นอน
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า